สวัสดีครับผมกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับ YouTube yty 1988 Gaming และสวัสดีแฟนอาร์เซนอลด้วยนะครับ สรุปข่าวกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าภายในสโมสรอาร์เซนอลจะมีความเคลื่อนไหวยังไงกันบ้าง อัปเดตข่าวสารอาร์เซนอลกันสักเล็กน้อยทำไมอาร์เซนอลต้องเซ็นสัญญากับทางเอเซ่ หลังจากในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับอาร์เซนอลก็จัดหนักจัดเต็มเสริมทัพไปแล้วถึง 6 รายด้วยกันนะครับ และอาร์เซนอลเองก็ยังคงสนใจในตำแหน่งผู้เล่นแนวรุก พร้อมที่จะดึงตัวเอเซ่มายังถิ่นเอมิเรตส์สเตเดียม ภายหลังจากค่าฉีกสัญญาของกองกลางรายนี้ได้จบลงไปเมื่อวันที่ 1 สิงหาคมที่ผ่านมา คาดกันว่าทัพเดอะกันเนอร์จะยื่นข้อเสนอเพื่อขอซื้อตัวเอเซ่ก่อนที่ตลาดซื้อขายนักเตะจะจบลง ในวันที่ 1 กันยายนนี้ ข่าวดีสำหรับทีมของมิเกล อาร์เตต้านะครับคือคริสตัลพาเลซยังคงเปิดกว้างสำหรับการขายนักเตะ แม้ว่ามูลค่าจะเป็นไปตามที่ประเมินเอาไว้ก็ตาม เอเซ่มีบทบาทสำคัญนะครับเมื่อฤดูกาลที่แล้วสามารถพาทีมคว้าแชมป์เอฟเอคัพได้สำเร็จ และถ้าอาร์เซนอลเซ็นสัญญากับเขาเข้ามาเสริมทีมนะครับก็จะทำให้ทีมของอาร์เซนอลมีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น เนื่องจากพวกเขาต้องการโค่นลิเวอร์พูลที่อยู่บนจุดสูงสุดของพรีเมียร์ลีกนั่นคือการคว้าแชมป์ไปเมื่อฤดูกาลที่แล้วอาร์เซนอลก็คงจะไม่อยากเป็นรองแชมป์4 สมัยติดต่อกันนะครับ เคกเบอร์รี่ซึ่งเป็นอดีตกองกลางของเชลซีมองว่านักเตะทีมชาติอังกฤษรายนี้จะเป็นการเสริมทัพอันยอดเยี่ยม โดยอธิบายว่าทำไมอาร์เซนอลต้องเซ็นสัญญากับเอเซ่ให้ได้ในช่วงซัมเมอร์นี้ เคกเบอร์รี่กล่าวว่าเอเซ่มีความแตกต่างจากบูกาโย ซาก้า มาร์ติเนลลี่ แล้วก็ทอสซาในการให้สัมภาษณ์กับสื่ออย่าง ESPN นะครับเบอร์รี่เน้นย้ำเอเซ่เป็นผู้เล่นที่มีโปรไฟล์แตกต่างจากผู้เล่นที่มิเกล อาร์เตต้ามีอยู่ในทีมณปัจจุบัน โดยเบอร์รี่นะครับอธิบายเอาไว้อย่างนี้ครับเอเซ่แตกต่างออกไป เขาแตกต่างจากซาก้าทางฝั่งขวา แตกต่างจากมาร์ติเนลลี่และแตกต่างจากทอสซาเขาเป็นนักเตะปีกที่ดูเหมือนจะเข้ามาเล่นในกลางสนามอยู่บ่อยๆ และเข้าไปในพื้นที่เล็กๆ เขาสามารถจ่ายบอลได้ดีเยี่ยม และยิงประตูได้ดีเยี่ยมเช่นกัน เพราะฉะนั้นนะครับเขาก็เลยมีความแตกต่างออกไป เขาไม่ใช่ผู้เล่นปีกที่มีความเร็วเหมือนอย่างมาร์ติเนลลี่ ผมว่าเอเซ่แตกต่างจากนักเตะที่อาร์เซนอลมีอยู่ และเขาก็เป็นผู้เล่นคนละประเภทกันด้วย โดยเบลลี่สรุปว่าความหลากหลายของเอเซ่จะช่วยอาร์เซนอลได้เป็นอย่างมาก ผมคิดว่าเป็นเรื่องดีที่อาร์เซนอลมีการผสมผสานอะไรแบบนี้ เรามาดูกันนะครับสถิติสำคัญ 3 ประการที่เอเซ่ทำผลงานได้ดีกว่าผู้เล่นริมเส้นของอาร์เซนอลเมื่อฤดูกาลที่แล้ว ปัญหาใหญ่สุดประการหนึ่งของอาร์เซนอลฤดูกาลที่แล้วนั่นคือความสามารถในการสร้างโอกาสแล้วก็การทำประตู แม้ว่าสโมสรจะเต็มไปด้วยปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บโดยเฉพาะในตำแหน่งแนวรุกตลอดทั้งฤดูกาลแต่สไตล์การเล่นของทางเดอะกันเนอร์มักจะช้า และก็แน่นอนว่าไม่ได้ไหลลื่นเท่า 2 ฤดูกาลก่อนที่พวกเขาทำประตูได้มากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เรามาดูสถิติกันนะครับ เมื่อฤดูกาล 2022 ถึง 2023 ทำได้ 88 ประตู ฤดูกาล 2023 ถึง 2024 ทำได้ 91 ประตู และในฤดูกาล 2024 ถึง 2025 ทำได้เพียง 69 ประตูเท่านั้นนะครับ ซึ่งทางเคปเบลลี่นะครับก็เน้นย้ำเอเซ่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงสิ่งนี้ถ้าเซ็นสัญญากับเขาเข้ามาร่วมทีม แม้จะไม่ได้เป็นปีกตัวจริง แต่เขาก็ทำผลงานได้ดีกว่าบูโยซาก้า มาติลี่ แล้วก็เรโนทอสซาในพรีเมียร์ลีกเมื่อฤดูกาลที่แล้ว โดยวัดผลได้ 2 อย่างนะครับ ได้แก่การเลี้ยงบอลสำเร็จและการชนะฟาวล์ สถิติของเอเซ่ในการเลี้ยงบอลที่ประสบความสำเร็จนะครับอยู่ที่ 67 บูโยซาก้า 41 มาติลี่ 33 ทอสซา 38 การชนะฟาวล์นะครับเอเซ่ทำได้ 51 บูโยซาก้า 39 มาติลี่ 21 เรโนทอสซา 46 ส่วนโอกาสการสร้างสรรค์นะครับเอเซ่ทำได้ 58 ครั้งบูโยซาก้า 58 ครั้ง ซึ่งตรงนี้เท่ากัน มาติลี่ 40 ทอสซา 41 จากสถิติเหล่านี้ความสามารถของทางเอเซ่ในเรื่องของการส่งบอลผ่านแนวรับและการพาบอลขึ้นไปข้างหน้าเพื่อสร้างสรรค์โอกาสให้กับผู้เล่นคนอื่น หรือเรียกฟาวล์จากลูกเตะเน้นย้ำนะครับว่าเขาจะเป็นกำลังสำคัญให้กับทีมอาร์เซนอลได้อย่างแน่นอน นอกจากนี้ด้วยจำนวน 58 ครั้งในการสร้างสรรค์โอกาสนะครับ ยังทำได้ดีกว่ามาเตลี่ที่ 40 และทอสซา 41 ในขณะที่ยังอยู่ในระดับเดียวกับทางบูกาโยซาก้า ในขณะที่วิกเตอร์โยคเลสผู้เล่นคนใหม่ป้ายแดงที่อาร์เซนอลเซ็นสัญญาเข้ามาร่วมทัพ ก็คงจะหวังไปที่มาร์ตินโอเดการ์ดในการจ่ายบอลเพื่อทำประตูให้เป็นกอบเป็นกำแต่ถ้ามีเอเซ่เข้ามานะครับอาจจะช่วยแบ่งเบาภาระของนักเตะชาวนอร์วีเจียนคนนี้ และก็จะมีส่วน support ในเกมนี้ด้วยเช่นกันนะฮะ เอเซ่ยังคงรักษาฟอร์มการเล่นจากฤดูกาลที่แล้วเอาไว้ได้จนถึงช่วงปลายซีซั่นนี้ หลังจากได้รับการพักผ่อนยาวๆจากคริสตัลพาเลซจากการมีส่วนร่วมกับทีมชาติอังกฤษช่วงปลายฤดูกาลเอเซ่ก็ยังคงอยู่ในฟอร์มอันยอดเยี่ยม ในขณะที่ The Eagle เตรียมพร้อมสำหรับฤดูกาลใหม่ โดยเริ่มต้นจากจุดที่เขาหยุดเอาไว้เมื่อปลายฤดูกาลที่แล้ว เขายิงประตูให้กับพาเลซเอาชนะทีมจากลีกทูด้วยสกอร์ 3-0 เมื่อวันที่ 25 กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ โดยรวมแล้วนะครับเอเซ่ถือว่าเป็นนักเตะมากไปด้วยคุณภาพด้วยฝีเท้าของเขายอดเยี่ยมจริงๆนะครับ และยิ่งถ้าอาร์เซนอลประสบความสำเร็จในการดึงตัวเอเซ่เข้ามา ก็จะทำให้มิติในเกมรุกเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับไม่ต้องไปพึ่งทางมาตินโอเดการ์ดจนหนักเกินไป นะครับเอเซ่ก็ถือว่าเป็นกองกลางที่จ่ายบอลได้ดีทำประตูได้ดีด้วย แต่ถ้าไม่เป็นเช่นนั้นเอเซ่ก็ยังคงต้องอยู่กับคริสตัลพาเลซต่อไปนะครับและทางคริสตัลพาเลซเองก็คงที่จะตั้งเป้าสร้างประวัติศาสตร์ต่อจากฤดูกาลที่แล้ว สรุปข่าวมีเพียงเท่านี้ถ้าชอบฝากกดไลค์ถ้าใช่ฝากกดติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับจุ๊บ